โครงการมามูย่านะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยก็ชัดเจนค่ะ หอการค้าเราเนี่ยมีหน้าที่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนะคะ ทางหอการค้าก็ได้มอบหมายให้ทางทีมงานการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยได้มาคิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นโครงการมามูย่าเนี่ยนะคะ ก็คือโครงการมามูคุณย่าโมของเรานะคะ โครงการนี้หลังจากที่เราได้ draft แรกนะคะ เราก็ได้นำเสนอต่อท่านผู้ว่าตอนนั้นก็เป็นท่านผู้ว่าสยามนะคะ ท่านผู้ว่าสยามก็เห็นด้วย แล้วก็อยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นมา ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆ ท่านก็เลยให้เราเนี่ยไปใช้งบประมาณของวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมตอนนั้นด้วยนะคะ ก็เป็นสมัยของท่านชัยนันท์ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้งบมาแล้วเราก็เลยมาจัดงานค่ะ เมื่อเราเกิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เลยหาว่าเอ๊ะเราทำไงเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีสินค้าภายในงาน เพื่อจะให้ผู้ประกอบการของคนโคราชเนี่ยได้ผลิตสินค้าขึ้นมา ได้มีรายรับเข้ามาในตัวจังหวัด เพื่อที่จะขายทั้งคนในจังหวัดแล้วคนต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยเกิดโครงการโคราชโมโนแกรมขึ้นมา พร้อมๆกันกับมามูย่าไปเดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภายในงานเนี่ยก็มีการออกบูธขายสินค้าสายมูทั้งหมดนะคะ เป็นบูธสายมูทั้งหมดเลย ซึ่งทุกบูธเนี่ยก็ได้รับประกอบการอย่างยอดเยี่ยมเลย ก็คือช่วงที่มีงานทั้ง 8 วันเนี่ยเราไม่คิดเลยว่าจะปิดงานกันได้ถึง 3-4 ทุ่มนะคะ คือมีงานตั้งแต่เย็นบางคืนเนี่ยถึง 5 ทุ่มด้วยซ้ำที่ผู้ประกอบการยังขายของอยู่นะคะ ก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ต้องบอกก่อนเนาะว่าคำว่ามามูย่าเนี่ยจริงๆก็คือมาจาก กลุ่ม YEC เนี่ยค่ะ Young Entrepreneur ของโคราชนะคะ ก็คือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้โครงการที่เข้าใจในความหมายของการมาบูชาย่าโมนะคะ แต่ว่าอยากได้คำที่มันแบบทันสมัยหรือว่าสมัยใหม่ขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามามูย่านะคะ ก็คือมาเชิญชวนกันมา แล้วก็มูย่าโมก็คือมูมาจากมูเตลูนะคะ ก็คือมามูมาบูชาคุณย่าโมของเราค่ะ ซึ่งในงานมามูย่านะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็จะเป็นงานเทศกาลเป็น festival นะคะ ที่ จะประจำปีแล้วก็มาบูชาคุณย่าโม โดยที่เราก็จะใส่รายละเอียดในการบูชาย่าโมไปนะคะ ว่าเราจะกราบไหว้ย่ายังไงให้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ กราบไหว้ด้วยอะไรนะคะ แล้วก็มี detail การใส่ชุดตะเบงมารซึ่งเป็นชุดที่ย่าโมใช้ออกศึกนะคะ แล้วก็มีการจัดห้างร้านต่างๆ มาออกบูธมาขายของก็จะเป็นของเป็นงานบริการที่เกี่ยวกับการมูนะคะในงานค่ะ
อย่างหนึ่งที่กระตุ้นแน่นอนก็คือจะเห็นได้ว่าในช่วง 8 วันที่เราจัดงานมามูย่าค่ะ ชื่อจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ชื่อเกี่ยวกับกางเกงแมวเราก็ดีที่เกิดขึ้นในงานมามูย่าค่ะ จะเห็นได้ว่ามีเสียงตอบรับค่อนข้างจะชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ก็เอางานมามูย่าไปออกข่าว รวมถึง ในช่วงเดือนนั้นจะเห็นได้ว่าโคราชขึ้น feed ใน top search ในหลายช่อง แล้วก็มีการพูดถึงโคราชเรามากขึ้น มีการรู้จักจังหวัดโคราชได้มากขึ้น มีการพูดถึงแมวโคราชก็ดี นอกจากนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ากระตุ้นเศรษฐกิจตอนนั้นกางเกงแมวขายได้ดีแค่ไหนในงานโคราชมามูย่าที่เราจัดทำกันขึ้นมาใน 8 วันนี้